ค่ะพี่น้องคะ หลังจากที่น้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ ได้ไปทำการแสดงอยู่ที่วัดฟ้าหยาดค่ะ ก็มีเหตุการณ์ที่หลายคนบ่อยากให้เกิดขึ้น นั่นก็คือการดึงมือของน้องอ๊ะอาย สกุณาพร พี่น้องคะ สำหรับเหตุการณ์แบบนี้นะคะ บ่สมควรสิเกิดขึ้นกับเด็กน้อยอายุแค่ 11 ขวบค่ะ ซึ่งน้องโตน้อยนิดเดียวค่ะ การที่ถ้ารักน้องอ๊ะอายนะคะ อย่าทำกับอ๊ะอายแบบนี้เลยนะคะ เป็นการที่น้องอายุยังน้อยแล้วก็น้องโตน้อยแหมพี่น้อง ถ้าเฮาดึงลงไปแบบ ห่าน้องหัวคะมำตกเวทีลงไป เกิดเหตุการณ์ที่บ่คาดฝันเกิดขึ้น เฮาสิเสียใจในภายภาคหน้าเด้อค่ะ ค่ะ นี่ก็คือการที่สิจับมือหรือการที่ให้มาลัยน้ำใจ ให้อิหยังทุกสิ่งอย่างนะคะ ให้ได้ค่ะพี่น้องคะ ให้ได้ ยื่นใส่มือได้ จับมือน้องได้ น้องอ๊ะอายซึ่งบอกได้เลยว่าน่ารักมาก น้องบ่เคยว่าสิบ่ให้แฟนคลับ FC จับมือนะคะ แต่สถานการณ์มื้อคืนที่เกิดขึ้น ดีว่ามียายสานะคะ กับพ่อจ๋าที่อยู่กับน้องนะคะ อยู่กับอ๊ะอายตรงนั้น ก็ได้จับน้องไว้ ได้ดึงไว้นั่นล่ะค่ะพี่น้อง ก็เลยบ่มีเหตุการณ์อีหยังที่บ่ดีเกิดขึ้น แค่ว่าจับมือโดนกระชากมือนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ โดนดึงนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วแฟนคลับ FC หลายคนก็ออกมาแบบว่า ไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะทำกับน้องแบบนี้ อย่าทำกับอ๊ะอายอย่างนี้เลย ถ้ารักอ๊ะอายอย่าทำแบบนี้กับอ๊ะอายเลยค่ะ หลังคอมเมนต์รัวๆเลยค่ะว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ที่บ่อยากให้เกิดเลย สำหรับไผกะซ่าง บ่อยากให้เกิดกับแฟน บ่อยากให้เกิดกับศิลปินนักร้องไผจักคนนะคะ เหตุการณ์แบบดึงกระชากนี่ แล้วนี่แค่อายุยังน้อย แค่เป็นเด็กน้อยตัวน้อยๆ ยิ่งต้องระวังค่ะ เพราะว่าเพิ่นรู้เท่าบ่ถึงการณ์เด้ค่ะ ผู้ใหญ่ก็ยังเคยโดนเลยค่ะ บ่ว่าสิเป็นรุ่นพี่รุ่นแม่รุ่นใดที่ผ่านมา โดนดึงก็ยังว่าเป็นผู้ใหญ่พอสิฮู้จังหวะ พอสิเซฟเจ้าของได้ค่ะ อันนี้คือเด็กน้อยตัวน้อยๆค่ะ สมมุติว่าน้องบ่มีผู้ดูแลอยู่ตรงนั้นล่ะคะ หรือว่าบางช่วงบางโอกาสที่ผู้ดูแลเพิ่นเผลอล่ะคะ เผลอหมายถึงว่าโดนหันไปแป๊บเดียวเท่านั้นเด้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการบกพร่องเลยเด้ค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ สำหรับเหตุการณ์แบบนี้อย่าให้เกิดขึ้นอีกกับน้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ ให้สงสารให้เมตตาเด็กน้อยผู้นี้หลายๆ เพราะว่าน้องอ๊ะอายเป็นเด็กที่น่ารัก เป็นเด็กที่น่าทะนุถนอมมาก น้องเก่ง น้องฉลาด น้องหาเงินเลี้ยงครอบครัวเด้ค่ะพี่น้องคะ เลี้ยงปู่เลี้ยงย่า เพื่ออนาคตตัวเองด้วยที่สำคัญนะคะ แล้วล่าสุดค่ะพี่น้อง เห็นบอสนกพงศกรนะคะ เพิ่นได้ออกมาโพสต์บนสตอรี่นะคะ เพิ่นบอกว่า เห็นอีหล่าทำงานแล้ว สงสารลูกสาว คือสิเมื่อยเนาะลูก เงินทุกบาทที่เขาได้มา ขอให้ไปจุนเจือครอบครัวปู่ย่าตายาย ให้มีครอบครัวที่ดีขึ้นกว่าเก่า โลกของผึ้ง เพิ่นเลยโพสต์แบบนี้ค่ะ ก็คือบอสนกพงศกร เห็นเหตุการณ์ เห็นลูกสาวทั้งร้องเพลง ทั้งเรียน ทั้งทุกสิ่งอย่าง ก็คงสิเกิดความสงสาร เป็นอารมณ์ฟีลที่สงสารลูกค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ บ่ว่าทุกสิ่งอย่างมรสุมชีวิตช่วงนี้ของบอสนกพงศกร ถือว่าอาทิตย์สองอาทิตย์มานี่ เกิดขึ้นบ่เว้นแต่ละมื้อ หลายเรื่องราว หลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาในชีวิตบอสนกพงศกร แต่เพิ่นก็สู้ค่ะ สู้เพื่อพี่น้องแฟนคลับ FC สู้เพื่ออนาคตของหลายๆ คน หลายๆ คนหมายถึงว่า ตรงนั้นยังมีอีกหลายร้อยชีวิตที่ฝากไว้กับบอสนกพงศกรนะคะ พี่น้องคะ นี่แหละค่ะสำหรับเหตุการณ์เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ บอสนกเองเพิ่นก็เป็นห่วงลูกสาวค่ะ เป็นห่วงลูกจ๋า เป็นห่วงลูกสาว ยิ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นภาพที่น่ารักมาก เดี๋ยวยายสิทธิ์ให้เบิ่งจักหน่อยค่ะพี่น้องคะ ภาพน่ารักของน้องอ๊ายสกุณาพร ที่เพิ่นขึ้นเวทีร้องเพลงสดๆ ให้แฟนคลับ FC ที่มาให้กำลังใจ ขอสดให้สดๆ ขอปุ๊บร้องปั๊บเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิให้ฟังจักนิดจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อายมานี่ แต่คนให้กำลังใจค่ะ การเข้าหา พี่น้องดู ร้องสด คือยื่นเงินให้ปึ๊บ ขอเพลงปึ๊บ ร้องขึ้นเลยพี่น้อง ตั้งสามสี่เพลง แต่ว่าเฮาก็บ่สามารถที่สิให้แฟนคลับ FC ได้เห็นทุกเพลงได้นะคะ เพราะว่าน้องก็เก่งแฮงค่ะ สำหรับเด็กน้อยผู้นี้ อยากฝากแฟนคลับ FC หลายคนค่ะ ให้สนับสนุนเป็นกำลังใจให้น้องอ๊ะอายสกุณาพร เด็กผู้หนึ่งที่กำลัง พัฒนาหรือว่าปรับเปลี่ยนหลายสิ่งหลายอย่าง น้องอ๊ะอายจากเด็กที่ออกมาจากป่ามันพี่น้อง ออกมาจากป่ามันที่บ่มีประสบการณ์อันใดเลย แต่ตอนนี้น้องปรับเปลี่ยนเรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่าง ตั้งแต่มาอยู่กับบอสนกพงศกร น้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์คือชีวิตดีขึ้นมาก ทำให้ครอบครัวมีรายได้เพิ่มขึ้น ปู่ย่าได้กินดีอยู่ดี กินแซ่บอยู่นัว จากที่คุณย่าเคยเลี้ยง เคยลำบากมาทำงานก่อสร้างเลี้ยงมา เป็นบุญของคุณยายอีหลีค่ะ ที่เพิ่นเลี้ยงหลานได้มา และเพิ่นเป็นคนมีบุญวาสนาค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องอ๊ะอายสามารถเลี้ยงดูครอบครัวปู่ย่าได้แล้ว ตั้งแต่อายุ 11 ขวบนี่ แล้วก็น้องเป็นเด็กที่เฮาชื่นชมนี่ก็คือน้องสู้ สู้แฮงอีหลี เด็กน้อยอีหยังว่าเก่งแฮงแท้ค่ะพี่น้องมึง การเข้าหา การร้อง การรำ การเข้าหาแฟนคลับ FC ปานผู้ใหญ่ค่ะพี่น้อง ชื่นชมอีหลีค่ะ น้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์ค่ะ แล้วล่าสุดค่ะที่เฮาได้เห็นน้องอ๊ะอายนะคะ เพิ่นได้แต่ง แต่สิให้เบิ่งภาพน่ารัก ชุดจีน เอ้ย ชุดหยังก่อ ชุดไอ้ พี่น้องน่ารักบ่ อาหมวยน้อย เพิ่นแต่งตัวเป็นอันวันตรุษจีนนะพี่น้อง เฮ็ดหยังก็น่ารักค่ะ สำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์ค่ะ ก็ฝากพี่น้องนะคะ คนที่ชื่นชอบ คนที่ติดตาม คนที่ซัพพอร์ตน้องอ๊ะอาย ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจ ซัพพอร์ตดูแลน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์ตลอดไปค่ะ แต่ขอฝากนะคะ อย่าให้เหตุการณ์ที่บ่คาดคิดเกิดขึ้นอีก อย่าดึงน้องอีก อย่าเฮ็ดจั่งซี้กับอ๊ะอาย ถ้ารักน้องอ๊ะอายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเซฟน้องอ๊ะอายนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากเรื่องราวดีๆ ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ